สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ในสวน ถั่วฝักยาวนะครับแปลง ปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูถั่วฝักยาวนะครับ วันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับ เขาเขาก็จะขึ้นค้างกันหมดเลยนะครับหนึ่งเดือนนะครับ ถั่วฝักยาวหนึ่งเดือน นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ เขาก็ขึ้นยาวขึ้นสูงเลยนะครับขึ้นเกือบสุดเลยนะครับ ความสูงของค้างเนี่ยอยู่ประมาณ สองเมตรยี่สิบ นะครับสองเมตรยี่สิบนะครับ ตอนนี้กำลังให้น้ำอยู่นะครับ ขึ้นยาวกันหมดเลยนะครับขึ้นสูงกันเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็มาดายหญ้าออกนะครับ ในช่วงที่ฝนตก สามสี่ วันนะครับหญ้าก็ขึ้นเยอะเลยครับ ก็พากันมา ดายหญ้าออกนะครับ ระยะของถั่วฝักยาวก็สี่สิบห้าวันนะครับนี่ได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ สี่สิบห้าวันก็อีกสิบ สิบห้าวันเราก็จะเป็นฝักนะครับเป็น ฝัก ก็สามารถที่จะ เอาไปขายไป กินได้นะครับในอีกสิบกว่าวันนี่นะครับ ในช่วงนี้ เราก็จะให้ฮอร์โมน นะครับให้ปุ๋ย ปุ๋ยในช่วงนี้ก็เป็นหลังสิบวันขึ้นไปก็จะให้เป็นสูตรเสมอนะครับ สูตรสิบห้า สิบห้านะครับ ดูที่ใบเขานะครับ ตรงนี้เป็นให้น้ำอยู่นะครับ ใบเขาใหญ่มากนะครับ ถือว่า สมบูรณ์นะครับถั่วสมบูรณ์มากนะครับ เราก็ดูจากใบเขานี่แหละครับ จากใบจาก เถาเขานะครับ ในครั้งนี้อาจจะ เอาไว้เยอะไปหน่อยนะครับสามต้นนะครับต่อหลุมนะครับ มันอาจจะ มีผลในระยะการ เป็นฝักนะครับ ก็มือใหม่อยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ เรายังไม่เคยทำถั่วนะครับ ว่าการเอาไว้สามต้นกับสองต้นเนี่ยอะไรมันจะดีกว่ากันนะครับ ถ้า ถ้าไว้สามต้นนะครับก็คงจะ เร่งปุ๋ยให้ปกตินะครับ เร่งปุ๋ยฮอร์โมนนะครับ การให้ฮอร์โมนผมให้เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันต่อครั้งนะครับการให้ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนก็ แล้วแต่ใครจะเอาฮอร์โมนอะไรนะครับ ของผมนี่เป็น ผมเอาอีนะไอเขียวนาโนนะครับ ก็ไม่ได้โฆษณาให้เขาหรอกครับแต่ว่า เราใช้เขียวนาโนนะครับ อย่างอื่นเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ สูตรก็เป็นสูตรสิบ ห้าสิบห้าสิบหกสิบหกอะไรก็ได้นะครับเป็นสูตรเสมอนะครับ ก็ขอขอบคุณทุก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจในช่องผมนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามานะครับ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งดำนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ พลังเงียบด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ เพื่อนเก่าเข้ามาก็ กดไลค์คอมเมนต์ไว้นะครับ เราก็จะไปให้กำลังใจกันนะครับ ช่องเรายังเล็กๆอยู่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาติดตามผลงานของผมนะครับ การทำถั่วฝักยาวใน เป็นครั้งแรกนะครับ <coughs> ขออภัยครับ เป็นครั้งแรกในการทำถั่วฝักยาวนะครับ ก็อีก สิบกว่าวันนะครับก็มาติดตามผลงานผมนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม